วันนี้เราจะมาจัด tier list กองกลางของ anime เรื่องนักเตะแข้งสายฟ้ากันฮะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้จัด tier list กองหน้ากันไป ก็มีทั้งคนถูกใจและอาจจะไม่ถูกใจ บางคนอาจจะมองว่านักเตะคนนี้ควรได้ tier เยอะกว่านี้ หรือนักเตะคนนี้ควรจะได้ tier น้อยกว่านี้ อันนี้ผมก็เข้าใจคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และก็ขอบคุณที่ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา โอเคสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการจัด tier list กองกลางที่ผมนั้นได้ทำการคัดตัวละครเอาไว้แล้ว โดยจะนำแต่ตัวละครที่โดดเด่น และทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับ ซึ่งสำหรับเกณฑ์การจัด tier ของผม มันจะไม่เหมือนจัด tier list กองหน้านะ เพราะความเป็นกองกลางสิ่งที่สำคัญมันมีหลายด้านเลยครับ ไม่ว่าจะการอ่านเกม การสร้างสรรค์เกม การเลี้ยงบอล การตั้งรับเข้าสกัดบอล และอื่นๆ อีกมากมาย ฉะนั้นนักเตะบางคนอาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่น แต่มีความสามารถหลายด้านก็อาจจะได้ tier ที่สูงนั่นเอง โดยจะจัดตามความคิดเห็นของผมแต่เพียงผู้เดียวนะฮะ และอาจจะตรงใจใครหรือไม่ตรงใจใคร ก็ขออภัยล่วงหน้ากันก่อนเลยละกันป่ะว่าแล้วก็ไปจัดกันเลยฮะ เริ่มจากคิโดยูโตะสำหรับผม ผมยกให้เขาเป็นเบอร์หนึ่งในการบัญชาการเกมในสนามเลยนะฮะ หลายครั้งเลยที่ไลมอง หรืออินาซึมะเจแปนรอดจากแท็กติกฝั่งตรงข้ามมาได้ด้วยเขาคนนี้ และยังเป็นคนที่แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าของทีมได้แบบดีโคตรๆมันก็ต้อง Triple S แล้วไหม มัตสึกาเซะเทนมะกองกลางระดับพระกาฬ ความสามารถรอบด้าน ซึ่งจัดจ้านทั้งเกมรุกและเกมรับ การยิงผมบอกเลยว่าไม่แพ้กองหน้าอาชีพ แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือการเลี้ยงบอล มีทางเดียวที่จะหยุดแกได้ก็คือเสียบขามาซะ นอกจากนั้นแล้วร่างอวตารโซ หรือว่ามิกซี่แม็กก็ยังคุณภาพสุดๆ ยกให้เป็น Triple S อีกคนเลยฮะ โนสกะยูมะ ฉายาจักรพรรดิแห่งกลยุทธ์ เป็นกองหน้าที่ย้ายมาเล่นกองกลาง ในภาคโอเลออน จุดเด่นก็คือการอ่านเกมและแท็กติกท่าไม้ตาย ซึ่งเอาที่แบบโกงๆเลยก็คือกิจโอเมก้าครับ ใช้ทีกวาดศัตรูได้ทั้งสนาม สำหรับโนสกะก็ยังมีความสามารถเฉพาะตัวที่โดดเด่น ทั้งความเร็ว การเลี้ยงบอล และที่สำคัญ ด้วยความเป็นกองหน้ามาก่อน เมื่อได้โอกาสยิงจึงพึ่งพาได้เลยทีเดียว อเมมิยะไทโย เป็นกองหน้าอีกคนที่ผันตัวมาเล่นเป็นกองกลาง ในภาคโกโคโนสโตน ไทโยมีโอกาสได้มิกซ์แม็กกับขงเบ้งเลยนะ แต่เสียดายที่เราไม่ค่อยได้เห็นการวางกลยุทธ์ของเขาสักเท่าไหร่ อินาโมริอาซึโตะเป็นตัวละครที่โกงมากๆอีกคน จุดเด่นคือการเลี้ยงบอลและการทำประตู ซึ่งเรามักจะเห็นเขาในทุกๆที่ของสนาม แบบพี่จะวิ่งไม่เหนื่อยบ้างหรือไง ขนาดเกมที่เจอกับเทโคคุ เพื่อนๆนี่หอบกันหมดแล้วฮะ แต่ทว่าอาซึโตะยังวิ่งไล่บอลฝ่ายตรงข้ามอยู่เลย สมควรแก่การให้ Triple S ครับระดับพระเอกไม่ Triple S สิแปลก ชินโดทาคุโตะ conductor ผู้ควบคุมท่วงทำนองแห่งสนาม ผมนี่ชอบกระทาเทพของเขามากๆ ส่วนตัวผมว่าชินโดก็ยังเหมาะกับการเป็นกัปตันมากกว่าเทนมะนะ แต่ก็นั่นแหละไปเจ็บก่อนรอบชิงซะได้ เอาจริงถ้าชินโดไม่เจ็บเจอดราก้อนลิงคงสบายๆเลยนะ รวมร่างอวตารกันสามคนเป็นจอมมารกิฟฟอน ทีนี้ใครก็ต้านไว้ไม่อยู่แล้ว ในภาคกาแล็กซี่เขาก็รับบทเป็นตัวรับที่แบกเกมรับด้วยตัวคนเดียวมาช่วงหนึ่งเลย ครบเครื่องสุดๆครับคนนี้ เฟลูนเป็นคนที่มักจะมีส่วนในเกมบุกซะเป็นส่วนใหญ่ มีสไตล์การเล่นบอลที่สร้างสรรค์ และเป็นคนที่มีจุดเด่นเรื่องความคล่องแคล่วว่องไว อิจิโฮชิฮิคารุกองกลางคนสำคัญสำหรับอินาซึมะเจแปนเลยฮะ มีจุดเด่นทางด้านการวิเคราะห์การเล่นของคู่แข่ง ซึ่งก็ได้รับการยอมรับจากโนสกะเลยว่าเป็นคนที่มีทักษะการวิเคราะห์ที่ดีที่สุดในทีม และยังเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของโนสกะอีกด้วย นิชิกิเรียวมะเป็นคนที่มีส่วนสำคัญมากๆในช่วงภาคโก เพราะมีร่างอวตารสำหรับตำแหน่งกองกลางของเขา สิ่งที่เขาทำได้ดีมาโดยตลอดก็คือการหาจังหวะสอดแทรกทำประตู ซึ่งผมคิดว่าความสามารถระดับนี้ควรอยู่ในระดับ S ครับ ไซเซนโทโกะสารภาพเลยว่าผมคิดว่าโทโกะเป็นกองหลังมาตลอด แต่มาดูอีกทีกองกลางนี่หว่า ภาพจำคือโทโกะคอยแบบบล็อกลูกยิงร่วมกับคาเบยาม่ามาตลอดซีซั่นสองนะ แต่ดันเป็นกองกลางซะงั้น ถือเป็นคนที่มีส่วนสำคัญกับเกมรับของไลมองมากๆฮะในช่วงที่เจอกับโรงเรียนเอเรีย ฟุโดอากิโอะกองกลางตัวสร้างสรรค์เกม ผู้ที่มีความเจ้าเล่ห์และจับทางได้ยากอีกหนึ่งคน ส่วนใหญ่เขาก็มักจะได้ลงสนามกับการลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมฮะ อาฟูโรเทรุมิหรืออโฟดีหรืออโฟไดทีเขาเคยเล่นเป็นกองกลางในสมัยที่อยู่กับเซอุสึฮะ แต่จุดเด่นของเขาก็ออกจะไปในทางกองหน้าซะมากกว่านะทำให้ตายเลี้ยงบอลของเขาอย่างเพลาสวรรค์จริงๆมันก็โกงแหละในช่วงแรก แต่หลังจากนั้นถ้าที่เราคิดว่ามันหยุดเวลาได้ก็ถูกเฉลยว่ามันเป็นเพียงการสะกดจิตด้วยการดีดนิ้วเป็นตัวช่วยนั่นเองฮะ คิยาม่าฮิโรโตะหรือทัตสึยะมีช่วงหนึ่งที่เขาโชว์การอ่านเกมให้เราได้เห็น ก็คือแมตช์ที่เจอกับ The Empire จนทำให้อินาซึมะเจแปนสามารถทำเกมประสานงานต่อบอลแบบเท้าสู่เท้ากันได้อีกครั้งจำได้ว่าตอนเป็นกองหน้าผมให้เขาระดับ S เลยนะ แต่สำหรับกองกลางขอให้แค่ A แล้วกันนะครับ คุสกะริวจิ ผมชอบแค่ตอนที่เขาระเบิดพลังโกรธออกมา แต่โดยภาพรวมผมว่าเขาก็ยังดูธรรมดาเกินไป และไม่ได้โดดเด่นไปทางไหนสักทาง สิ่งที่พอจะช่วยให้เขาอยู่ใน tier สูงๆได้ก็คือโซนั่นแหละ เกือบจะ A แต่ให้ S ครับ โนสกิซากุระคำอธิบายก็คงคล้ายๆกับคุสกะเลย คือยังธรรมดาเกินไป ถ้าหากไม่มีโซ ก็คือไม่มีอะไรแล้วนะ ส่วนตัวผม ผมว่าโนสกิเป็นตัวละครที่มีความสามารถในลำดับท้ายที่สุดของ Earth Eleven เลยครับ มิโดริคาวะริวจิเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆฮะ แต่ก็น่าเศร้านะที่ยิ่งดูก็ยิ่งรู้ว่าความสามารถของมิโดริคาวะมันมาถึงทางตันแล้วจริงๆ จนสุดท้ายเขาก็ถูกถอดออกจากทีมชาติไป คาเซมารุอิจิโรตะขยับขึ้นมาเล่นเป็นกองกลางในช่วงที่ฟูบุคิลงมาเล่นเป็นกองหลัง ซึ่งความเร็วของเขาก็มีประโยชน์กับทีมมากฮะ เป็นตัวคอยเชื่อมบอลจากหลังขึ้นไปหน้า แถมยังมีลูกชูต set play ที่แอบฉวยโอกาสได้กับลูกยิง banana shoot ตัดสินตามตำแหน่งกองกลางก็ A ครับ ฮิจิคาตะไลเดนเป็นกองหลังที่ถูกขยับมาเล่นเป็นกองกลางในบางแมตช์ตัดสินยากมากเพราะว่าไม่ค่อยเห็นผลงานสักเท่าไหร่ที่พอจะได้เห็นอยู่บ้างก็คือการประสานงานร่วมกับฟุบุคิกับเคียวอสูรสายฟ้า ต่อไปฮันดะ โชลิน ชิชิโดะ คุริมัสึ และแม็ก ในบรรดา ห้า คนนี้ ผมว่าความสามารถระดับพอๆกัน ยกเว้นคุริมัสึนะ ที่ได้ไปร่วมเป็นตัวแทนทีมชาติคนเดียวในนี้ แถมในแมตช์ที่เจอกับ The Empire ก็ยังสร้างความประทับใจให้กับผม คือเจ็บขาไม่ว่า แต่บอลต้องส่งไปถึงกองหน้าให้ได้ ทุ่มเทมากๆฮะ ขอยกให้คุริมัสึเป็น A คนเดียว นอกนั้น B ครับ ทาจิมุไคยูกิเคยเล่นเป็นกองกลางอยู่ช่วงหนึ่งในซีซั่นที่สอง ซึ่งเอาจริงๆ การเอาทาจิมุไคลงมาเล่นเป็นกองกลางในตอนนั้นเนี่ยถือเป็นจุดบอดสำคัญของไลมองเลยฮะ อย่าหาทำอีกนะ อิชิโนะและอาโอยาม่าเป็นสมาชิกของไลมองชุดสำรอง ก่อนที่จะขวัญกระเจิงเพราะซึรุงิเลยพากันออกจากชมรมไป แต่หลังจากที่ได้เห็นไลมองจริงจังกับการต่อสู้ ก็เกิดเปลี่ยนใจและเข้าร่วมชมรมฟุตบอลในภายหลัง ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นตัวสำรองครับ ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีได้โชว์ความสามารถอยู่บ้าง กับการร่วมมือกันเอาชนะร่างอวตารของนักเตะดราก้อนลิงก์มาได้ ซากุมะจิโร่มักจะได้ลงเล่นเป็นกองกลางสามประสานกับคิโดและฟูโดในทีม inazuma Japan ซึ่งสถานะก็เป็นตัวสำรองครับ เพราะว่าในตำแหน่งกองกลางยังมีอีกหลายคนเลยที่สามารถเล่นได้ดีกว่าเขา ฮามาโนะและฮายามิกองกลางไลมองชุดแชมป์โฮลิโรดมีสไตล์การเล่นที่คล้ายกันครับ ซึ่งจะเด่นไปทางการเลี้ยงบอลทั้งคู่ โอโตมุระกาคุยะกัปตันทีมอุมิฮาระหมอนี่ก็เป็นกองกลางที่น่าจับตามองมากๆกับการคุมเกมด้วยจังหวะที่แม่นยำเรียกได้ว่าเป็นคนที่ทำให้อุมิฮาระแข็งแกร่งเลยก็ว่าได้ก่อนที่คิโดจะรู้ทางจึงแอบเปลี่ยนจังหวะในช่วงเสี้ยววินาทีจนทำให้แผนการของโอโตมุระผิดพลาดแต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังพลิกเกมกลับมาได้อีกครั้งด้วยการสังเกตจังหวะทั่วทั้งสนามและพบว่าทาจิมุไคก็คือจังหวะบอดของไลมองครับเสียดายที่ไม่ได้เห็นเขาพัฒนาไปมากกว่านี้บอกเลยว่าจะเป็นตัวทำเกมที่เจ๋งอีกคนนึงเลย คาริโอ ออแวน กัปตันทีมชาติสเปน เป็นทั้งกองกลางและก็กองหน้า ก็ไม่มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมครับ เพราะคลิปที่แล้วพูดไปหมดแล้ว เชชังซู กัปตันทีมไฟเออร์ดากอน เป็น playmaker สัญชาติเกาหลี ที่มีแท็กติกทำให้ตายอย่าง Perfect Zone Press สำหรับแท็กติกนี้ก็โดนคิโดแก้ทาง ด้วยการใช้ลูกส่งกลางอากาศ จบฮะ เดโมนิโอจากทีมเคเป็นคนที่เข้ามาเป็นตัวแทนของคิโด ช่วงต้นเกมก็หวือหวาอยู่นะ แต่หลังจากผลข้างเคียงการทดลองในโปรแกรมของกาชิวเริ่มปรากฏ ฟอร์มก็ drop ฮวบลงไป และหายไปจากเกมฮะ มาโฮโรทาราชิ กัปตันทีมโรงเรียนเกนเอ เป็นผู้ที่มีลูกยิงสุดโกงอย่างมาโบโรชิช็อตหรือลูกเตะลวงตา คือถ้าไม่มีกำแพงแอตแลนติสของอามางิก็ไม่มีใครหยุดได้จริงๆครับฟลอยกัปตันทีมชาติรัสเซีย จุดเด่นของทีมชาติรัสเซีย อันนี้ก็ชัดเจนมาตั้งแต่แรกว่าทุกคนสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่ง ฟลอยเองก็มีความสามารถรอบด้านเช่นเดียวกัน เป็นอีกคนหนึ่งที่ perfect มากๆฮะในด้านศักยภาพทางฟุตบอล ฮันตะฮัตโตริ หนุ่มน้อยผู้คลั่งไคล้นินจาจากอินาคุนิไลมอง ผมนี่แทบจะไม่มีความทรงจำอะไรกับเขาเลย นอกจากทำให้ตายอัญเชิญกบ บันดะ อันนี้ขอพูดรวมทั้งบันดะแล้วก็บันดะจูเนียร์เลยละกัน เพราะมันแทบจะมีความสามารถเหมือนกันเลยครับ ซึ่งด้วยความที่เป็นเผ่าพันธุ์แมลง จึงพัฒนาเร็ว เก่งง่าย และตายไว กิลิสและเมอา คู่รักจากกลุ่มเฟดา มีบทบาทกับทีมเดอะลากูนลาสบอสในภาคโคโนสโตนด้วยนะ ภาพจำก็คือการดวลกับเมกะเอนโด เรียกได้ว่ายิงซะหุ่นระเบิดเลยทีเดียว ฮิอุระคิรินะ อันนี้ความเห็นส่วนตัว ผมว่าตัวละครนี้นี่ได้แรงบันดาลใจมาจากคิริโนะกับคาริยะผสมกันแน่เลยครับ ก็เลยแบบว่าคิริโนะคาริยะเป็นคิรินะอะไรเงี้ย แถมยังมีหน้าตาที่คล้ายคิริโนะแต่สีผมเหมือนคาริยะอีกด้วย ซึ่งทำให้ตายส่งบอลของแกอย่างศรน้ำแข็ง ก็เป็นท่าที่มีประโยชน์เลยทีเดียว สวิตช์จากเกมรับเป็นเกมรุกได้ในพริบตา เพราะว่าส่งทีเดียวถึงหน้าประตูฝั่งตรงข้ามได้เลยฮะ มิจินาริทัตสึมิเป็นกัปตันของอินาคุนิไลมอง แม้ว่าเขาจะไม่โดดเด่นอะไรเลยสักอย่าง แถมมีท่าไม้ตายแค่ท่าเดียวนั่นก็คือ Flash Dance แต่สิ่งที่เขาทำได้ดีก็คือการดึงศักยภาพของคนรอบข้างออกมา ซึ่งจะดีกว่านี้มากๆ ถ้าดึงของตัวเองออกมาด้วย โอคุอิริฮิโร่มันสมองประจำอินาคุนิไลมอง อาจจะไม่ได้เก่งเรื่องการสร้างสรรค์เกมมากนัก แต่จะไปในแนวทางการวิเคราะห์และแก้เกมซะมากกว่า ซึ่งท่าไม้ตายที่โดดเด่นก็คือ Gravity Case สามารถหยุดเพนกวินจักรพรรดิที่สองของเทโกคุเอาไว้ได้เลยทีเดียว สกินุมะโอซามุเล่นเป็นกองกลางในช่วงที่เป็นกัปตันของทีมนีโอเจแปนแม้เขาจะพยายามฝึกฝนตัวเองอย่างหนักสับท่าไม้ตายเปลี่ยนกันมั่วไปหมดในทีม แต่ก็ไม่อาจแย่งตำแหน่งทีมชาติไปได้ฮะ ฮายาบุสะฮิเดกิกองกลางจากโรงเรียนเทนงาวระเห็นมันยิงมากกว่ากองหน้าอีกแต่ดันเป็นกองกลางโดยหมอนี่ก็ปรากฏตัวในช่วงแรกๆของภาคโกกับท่าฟอลโควิงที่ทะลวงประตูไลมองเป็นว่าเล่นร่างอวตารจากการฝึกของฟิฟเซกเตอร์ดันมาแพ้ให้กับร่างอวตารของชินโดที่เพิ่งจะหัดใช้ซะได้ ฮิลาริเฟลสมาชิกของชิเทโนฟารัมอเบียสเป็นนักเตะผู้หญิงที่มีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างดุดันในเกมที่เธอได้เข้าร่วมกับซาซานาร่าเธอก็เป็นศูนย์กลางให้กับทีมและวางแผนให้คนในทีมอ่านใจเธอเพื่อที่จะประสานงานกันนั่นเองนอกจากนั้นเส้นผมของเธอก็ยังใช้เป็นอาวุธได้อีกด้วยซึ่งไม่เกี่ยวกับฟุตบอลพูดทำไม คิชิเบะไทกะกัปตันทีมคิโดกาวะเซชูในภาคโกเป็นแกนหลักสำคัญกับการต่อสู้กับไลมองเลยครับแถมยังเป็นคนรับคำสั่งและทำตามอโฟดี้ได้ดีเลยกับแท็กติกไม้ตายสามเหลี่ยมเทวะซึ่งอีกหนึ่งท่าไม้ตายของเขาที่โดดเด่นก็คือท่าสามเหลี่ยมสามประสาน double Z นั่นเองครับ ลีเฮาและชาวชินจากทีมชาติจีนเป็นเด็กที่ผ่านการฝึกฝนโดยโค้ชโจคินอุนมาทั้งคู่ความสามารถของจีนก็ขึ้นชื่อเรื่อง skill การควบคุมลูกบอลอยู่แล้วทำให้เลี้ยงบอลได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะผาดโผนตีลังกา สาม สี่ ห้า ตลบก็สบายๆแต่ก็น่าเสียดายที่ลูกเตะประสานของทั้งคู่อย่างผ่าสวรรค์ทลายพิภพก็ยังไม่สามารถทำลายดิอาชูล่าลงได้ทำลายได้ก็บ้าเลยครับเกาะหลังเอนโดกันอยู่ทั้งห้าคน มังงะโมเอะกัปตันทีมชูยูเมโตะด้วยความที่ไม่ได้เล่นกีฬาเป็นหลักร่างกายของพวกเขาจึงลงเล่นฟุตบอลได้แค่ครึ่งเวลาเดียวเท่านั้นแถมยังเก่งเรื่องการคิดกลโกงถ้าหากว่าไม่ได้เมงาเนะออกมาเปิดโปงไลมองก็คงไม่รอดฮะ เมงาเนะคาซึโตะเป็นน้องชายของเมงาเนะคาเกรุวิธีแยกหน้าตาของสองคนนี้ก็คือปลายผมด้านหน้าฮะปัดซ้ายคือคนน้องปัดขวาคือคนพี่นั่นเองเราจะได้เห็นทักษะของเขาในช่วงคัดตัวนักกีฬาเท่านั้น ฮิเดะนากาตะเป็นตัวละครที่สร้างมาจากนักฟุตบอลชาวญี่ปุ่นอย่างคุณฮิเดโตชินากาตะโดยใน anime เขาเป็นกัปตันทีมของออเฟอุสที่กลับมาเข้าทีมอีกครั้งในตอนที่เจอกับอินาซึมะเจแปนและทำให้อาเทนาโจเคาน์เตอร์สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ ดอลฟินกัปตันทีมบิ๊กเวฟจากออสเตรเลียเป็นผู้นำสำคัญในการใช้ block lock defense ก่อนที่คิโดจะทำลายท่านี้ด้วยการพิ้วหลบการเข้าสกัดได้หมดเลย อิจิโนเซคาซึยะ ฉายาพ่อมดแห่งสนาม ความสามารถของเขานี่ผมสามารถให้ Triple S ได้เลยนะ แต่ติดตรงที่เขามีอาการป่วย จึงทำให้ร่างกายไม่สมบูรณ์ฮะ โพวายจากดาวซาซานาร่าความสามารถก็ประมาณนึงแหละ แต่ที่ได้เปรียบกว่าคนอื่นก็คือ คนของดาวดวงนี้เขามีความสามารถในการอ่านใจฮะ ดวลกันตัวต่อตัวยังไงก็สู้ไม่ได้ โอเค ณ ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวละครรองๆฮะ ผมจะขอไปไวๆเลยละกัน เลลุกจาก Perfect Cascade เป็นหุ่นยนต์ที่สร้างขึ้นมาโดยเอลโดราโด ซาเอะวาตาริจากโรงเรียนเอโตะเป็นนักเตะที่สุดแสนจะธรรมดา โผล่มาแค่ในช่วงแรกๆของภาคโก ซาตาน กัปตันทีมไชนิ่งซาตาน หมอนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีหลายบุคลิก แต่ฝีมือก็งั้นๆ วันดะนาโอโตะกองกลางจากโรงเรียนไคโอ เจ้าของร่างอวตารวาริอุสความเร็วเสียง ยากามิเลนาเป็นอดีตกองกลางคนสำคัญของเรเจเนซิส มาร์คคูเกอร์ กัปตันทีมยูนิคอร์นของอเมริกา และคนสุดท้ายเธอก็คือฟลาน ซึ่งไม่ใช่กองกลาง แล้วผมเอามาทำไมเนี่ยแหละ นั่นก็เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาในการจัด tier list กองหน้าก็มีคนถามถึงเธอค่อนข้างเยอะมากๆ ว่าทำไมถึงไม่มีเธออยู่ในการจัด tier list ขอชี้แจงในคลิปนี้เลยละกันว่าผมจัด tier list ตามที่ปรากฏใน anime ส่วนฟานนั้นปรากฏตัวใน The Movie ก็จริง แต่การปรากฏตัวของเธอก็คือเธอไม่ได้อยู่ในทีมใดเลยครับ มาถึงก็กิ้วกิ้วกดโกดก่อนจะยิงเข้ามาครั้งเดียว ผมก็เลยไม่ได้นับให้เธอเป็นกองหน้าเพราะว่าเธอยังไม่มีทีมเลยด้วยซ้ำแต่สำหรับในเกมนั้นแน่นอนว่าเธอก็ร่วมมือกับพวกแอสตานั่นแหละ ฉะนั้นถ้าจะให้ตัดสินฟานจริงๆ ผมก็ยกให้เธอเป็น Triple S อยู่แล้วครับ แหมยิงโหดซะขนาดนั้น และนี่ก็คือการจัด tier list กองกลางตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมฮะ ซึ่งการจัด tier ในครั้งนี้ตรงใจคุณผู้ชมหรือไม่ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะฮะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วย ใกล้จะ สองหมื่น sub แล้วครับ ก็ฝากด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกัน